สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะผมอันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ อ่ะคือวันนี้เนี่ยเราไม่ได้แบบมาเล่นเกมแบบเพียวๆเราจะมาเอาชีวิตรอดกัน นะฮะมา เราจะเริ่มจากวันแรกเลยนะฮะ เฮ้ยนะขออนุญาตคือผมยังไม่ได้ปรับเลยอะ เอาล่ะครับมาเรานี่ปรับแล้วเราก็มาตัดไม้กันก่อนเลย ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ต้นเกมอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงต้นเกมอะเนาะ ไม่ได้ลงมัดอะไรมาเลยนะเล่นแบบเพียวๆเลยอะ นี่คือจะเป็น อี พี แรกของเรานะฮะ เอาล่ะฮะก็เมื่อกี้เนี่ยไปฟาร์มของมาเนาะก็ได้พวก พวกนี้มานะ ว้าว อาจจะเล่นกากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นแบบ อะไรเก่งขนาดนั้นนะ โอเคเราได้ฐานมาแล้วนะ โอ้โหเล่นยากมาก คือเขาเล่นกันไปได้ไงวะผมอยากรู้ไง การเล่น Minecraft บล็อกคอยไม่ใช่แบบง่ายๆนะ ที่เราดูมันอาจจะดูง่ายแต่จริงๆแล้วมันยากมากเลยนะ เริ่มต้นมาวันแรกผมนึกจะตายหายเร็วนะ แต่จริงเราควรจะมีไม้นะแต่ผมลืมตัดไม้มาผมมีแค่ไม่กี่อันแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ต้อง อ่า ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะเดี๋ยวเราต้องครับ คือแรกเราแบบอาจจะแบบกล้าๆกลัวๆในการออกอยู่นะ อันเดียวก็น่าจะพอเลยนะฮะ แถวนี้เอ้ย เอ้ยเหล็กทุกคน yes เอ่อเออ โอเคได้เหล็กมาแล้วแรกเลย หลายก้อนด้วยทุกคนหลายก้อนด้วยหลายก้อนด้วยโอ้เชฟ กี่ก้อนเนี่ยมันจะเยอะนะอันนี้ผมไม่ดูเลยนะ ไม่ทำอะไรเลยอะผมเจอเองอะนะ กี่ก้อนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย สิบอันทุกคนเยี่ยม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 สิบก้อนสิบก้อน เล่น safe เล่นนะฮะเพราะเราแบบยังแบบ ว้าวจะพยายามไม่ตายเยอะนะฮะ ใครได้เนื้อมาแล้วเราก็เอาเหล็กไปเผา กินก่อนเลย อ๋อแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปด้านบนด้วยนะฮะ ว่าเรายังต้องมีของที่ต้องการอีกหลายอย่าง เสียดายนะไม่ได้ลงมอดเวลามาดู ถ้าลงมาดูนี่น่าจะดี ผมไม่ได้ลงมอดอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจลงแล้วก็ใช้เวลานานในการเข้าด้วย โอ้เช็ดคนผมโดนขู่ตามแล้ว <laughs> ช่างมัน ไม่สนครับ อืม แถวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะทุกคน เอ้ยมีไก่ทุกคนได้อาหารละคืนนี้ เราได้เหล็กสิบอันเนาะ ไม่น่าจะประมาณสิบมั้งไม่แน่ใจ เออว่าแต่เมื่อกี้ไก่มันอยู่ไหนนะผมหาไม่เจอ เออเออวัว โอเคครับทุกคนผมได้วัวละ เออเนื้อสดๆของวัวนี่มันน่าช่าง เออเอ้ย ไปทางไหนวะ อ่าโอเคอย่าว่ากันเลยนะผมไม่ได้เล่นเก่ง วิธีนี่นะก็ต้องเก็บไว้นะ สิ่งของที่จำเป็นสำหรับผมอะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่จำเป็น ถ้าเราเจอ copper เราก็สามารถทำ copper ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราหาเหล็กได้เนี่ยมันก็จะดีกว่าไหม จะมืดจังวะ เอาสักนิดเดียวก็พอนะไม่ต้องเอาเยอะขนาดนี้ก็ได้ ถ่านอ่าถ่านมันนี่ โอเคเอาแค่นี้ก็พอครับพอมันจะมืดแล้ว เราต้องรีบกลับไปที่ฐานกำบังของเราอะนะ คืนแรกเนี่ยมันก็จะแบบเอออึ้งอึ้งอ่างนิดนึงนะ พวกของของเราเนี่ยมีน้อยมากว่าแต่เมืองนั้นมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยได้เจอแกะขาวแล้วทุกคน เออทุกคนมืดละ เฮ้ยทุกคนมืดมืดมืดแล้วผมต้องรีบทำ เตียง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  นอนโอเคนอนทันทุกคน โอ้ ทุกคน ตรงนี้มีน้องกระตุยด้วยนะ อ๋อนั่นตรงนั้นปะเออใช่ตรงนั้นครับทุกคนเหล็กหน้าของเราน่ะน่าจะเผาเสร็จได้แล้วนะ ตรงนี้ปะวะ ใช่ไหมอ๋อใช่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 อ่าใช่นะ เออตอนช่วงวันแรกเราต้อง พยายามหาที่อยู่ที่ดีนะ ได้มาสิบก้อน เยี่ยมไปเลยกูเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาถ่านใส่ไปด้วย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ แล้วก็ครับเตาเผาเพิ่มเนาะ ตอนนั้นเหมือนจะเจอเหมืองอยู่ใช่ไหมตรงนั้นน่ะ แล้วตายเนี่ยผมชิเป่งเลยนะ เพราะว่า ผมเนี่ยปรับของหายด้วย อืม เพราะว่าผมเนี่ยก็เล่นยิ่งไม่เซฟอยู่นะผมว่า เราต้องทำที่ที่ป้องกันตัวก่อน โล่มาครับ อยู่ทำก่อตัวอะไรไหมล่ะ เออผมว่าเราทำหมวกไปก่อนก็ได้ อุ้ย อ่ะ เหมือนตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เออ ท้อว่ะ อาหารเราไม่มี ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ถ้าเราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านก่อนชั่วคราวเนี่ยก็ได้นะฮะ ใช้เหล็กขุดดินนะ อ่าคือเราก็จะทำทางเนาะเพราะว่ายังไงเราเนี่ยก็ต้องทำทางขึ้น ทางขึ้นนี่คือแบบน่าพับมากเลยนะ เออผมเห็นเหมืองแถวนี้อยู่อ่ะมันน่าจะเป็นเหมืองที่แบบไม่น่าไม่น่าจะใหญ่เท่าไหร่ เจ้าไก่ใครทุกคนผมได้สีอู้เจ้าหนู อ่าอันนี้คือผมฝึกหัดเล่นแบบนี้นะฮะ วิ วิทุกคน มีตัวอะไรปะเนี่ย เอ้ย กูกลัวแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอ้ย ยิงสู้ซอมบี้ไม่เก่งอยู่ด้วยมึง โอเคครับ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีเหรอ จะไม่มีจริงเหรอเนี่ยอ๋อเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เอ้ย โอเค ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ชิวชิว เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย สู้ได้เปล่า เราต้องให้ซอมบี้สู้กันก่อนนะ เออเขาตบปองหนังนะฮะ ว้าว มาตั้งไกล มีฐานให้กู กองเดียว โห ไม่คุ้มเลยว่ะ เราก็เก็บมาเลยครับ เราไม่เรื่องมาก อุ้ยทุกคน โอ้โห ทุกคน เจอละ โอ้ก็คือแบบ ชิวๆอะฮะ ไม่ได้แย่นะฮะ ตรงนี้เนี่ย เหล็กก้อนหนึ่ง โอ้ my god เหมือนจะใหญ่นะฮะ แต่เราเข้ามาสำรวจ เอาล่ะทุกคนมา เราเนี่ยจะมาเปลี่ยนบ้านตรงเนี้ย ไม่ใช่เสียของเราบ้านสำรองของเราเนี่ย ให้กลายเป็นบ้านที่น่าอบอุ่น มาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะทำได้ไหมอ่ะ อ่ะ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต้องตัดก่อนนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะกินเวลาไปนิดนึง ครับ อืม ก็สวยใช่เลย เออ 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 อ่ะฮะ ก็เสร็จแล้ว ใช่ เสร็จแล้วครับ ทุกคน มันเสร็จแล้ว ขอโทษนะน้องไก่แต่ผมต้องทำจริงๆอ่ะ อ่ะ นี่ครับก็จะเป็นแนวบ้านของเราเลยนะฮะใช้แต่ไม้เจ้าหน่อยเพราะว่าไม้ที่อื่นไม่มีนะครับ มีแต่ไม้มีแต่ไม้ตรงนี้แต่ผมก็ต้องเติมทางให้ด้วยนะ โอเค อ่ะทีนี้ก็ จะได้ไม่ใช่เป็นบ้านกลางน้ำโง่ๆแล้ว อ่าทุกคนเป็นไงล่ะครับสวยไหมหนึ่งเต็มสิบ <laughs> อ่า อันนี้ก็คือผมรีบทำรีบๆเลยนะว่ามันต้องเร่งอยู่ เราได้ ตอนนี้เนี่ยเราแบบรู้สึกว่ามันเริ่มจะดีขึ้นแล้วอ่ะ เราต้องเผาอาหารด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่กินอาหารเราก็ไม่มีอะไรกินแล้ว อ่าหนัง ก็ ต้องทำเจ้ากล่องด้วยนะ ผมก็ไม่ทำสวนอะไรค่ะเออเหล็กต้องเอามาเผาพวกของที่เราไม่ได้ใช้เราเก็บไปเลยนะ ไม้ของเราเนี่ยก็ยังมีอยู่นะประมาณหนึ่งสเต็กกว่าก็ตัดมาก็เยอะอยู่พอตัวเลยนะ ก็ใช้เวลาทำเนี่ยก็นานอยู่ ประมาณ สิบกว่านาทีเนาะ ตอนแรกอะมันก็เป็นแค่ดีหนึ่ง นี่ดีสองโอ้โห เหมือนจะใกล้มืดแล้วนะทุกคน แต่ผมเดียก็จะลองออกไปดูนะว่าคือมีอะไรอ่านี่คือเนี่ยเอ้ยหลังบ้านเราเป็นนี่นี่ เหล็กคือเหล็กเราร่อยหรอมาก เออ มีอะไรอีกปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูนั่นดิเห็นปะ เห็นนั่นปะ เออนั่นแหละเราจะไปเฮ้ยผมไม่รู้เลยนะ ชิบหายแล้วจะตาย อ่าแล้วก็ก่อนปะก่อนกลับ แวะขุดเหล็กด้วยนะ เหล็กมานี่เลย ได้เยอะอยู่นะ อย่าด่าผมจัดฉากแล้วกันผมไม่ได้จัดฉากนะพูดตรงๆ ไกลไปนะโอ้ไกลมาก เชี่ยผมว่านะใช่ปะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเนี่ยถึงแล้วแล้วกันนะ อ่าเอาล่ะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคือตอนนั้นอะตอนที่ผมเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยคือผมลืมเปิดครับเปิดเปิดตอนที่ผมตัดอะเออมันก็เลย ผมมาดูอีกทีผมก็มาอยู่บ้านแหละแล้วก็ของก็ได้ก็จะเป็นเจ้ากูเด้นเอ่อตรงเกาะตรงตัวนะ แล้วก็ได้บล็อกทองมาหมดสองก้อนนะ ตอนนี้เราก็มีทองตรงอยู่ทั้งหมดยี่สิบสามแล้วก็เศษเหล็กอีกสิบสามก้อน ดีพอตัวเลยนะ มาผมว่าเราต้องเริ่มทำ ตรงนี้ได้แล้วครับมันก็คือ อุปกรณ์ยังไงล่ะอุปกรณ์เหล็กนะฮะ ตัวนี้คือจำเป็นมากๆเลย โอเคแล้วได้แล้วครับ ของพวกนี้เราก็เก็บมาเลย เราก็ต้องเผาของอีกนะ เผาอาหารไปด้วย อ่าแล้วก็ได้ของพวกเวไอ้นี้มานะฮะ ถือแบบไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ เพราะเช่นเก็บไปทองเก็บไปทองนะผมไม่ว่าไม่ควรเราเราไม่ควรไปขับของ อ่า โอเค เอาละครับทุกคนสวัสดีนะครับ อ่า อี พี แรกของเราก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะ อ่าแล้วก็ถ้าคลิปหน้าเนี่ยก็ อยากดูก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยเลยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เป็นวันที่สามเองนะผมจะมาต่อให้อีกแล้วกันนะถ้าคนอยากชอบถ้าคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย